CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละครับวันนี้เราอยู่กับตัวของเวเลสครับผมน่าจะลืมตัวนี้ไปน่าจะยังไม่ทำคอนเทนต์ของเวเลสเลยนะครับขอบคุณ อานนท์นิกด้วยนะครับที่กด subscribe ให้กัน น่าจะลืมไปแล้ว ว่าออกค้อนสาย damage น่าจะเล่นได้ดีนะครับ สะบัดไม่โดนนะฮะตอนนี้ ต้อง2ให้โดน2กระชากมาแล้วสะบัด แล้วยังสู้อยู่ สู้อยู่2 1ไม่โดนเต็มๆฮะ <laughs> ยังไงวัดเชย สะบัดโอ้โห นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ มันมีสลามครับแพทนี้สไลด์มาชิวๆชิวๆชิวๆสะบัดอันนี้แบบเต็มๆมันต้องแบบฉมวกเต็มๆนะครับมันถึงจะ แรงสำหรับ skill หนึ่ง โดนเฉียดเฉียด stack เดียวไม่นะครับไม่ stun นั่นคือไม่แรงเลย แต่ up 2ให้นำนะครับให้ up 2นำมันจะเป็น skill หากินมากกว่านะสำหรับเวเลส จริงผมลืมไปเลยว่าเวเลส <laughs> มันออกค้อนได้นะ เอาลงไปคล้ายมาแทนออมนิแอมแต่นี้มันต้องไม่ต้องกดตีนะครับก็คือ skill แรงด้วย skill เลยนะจ๊ะ สวยๆครับสวยๆครับ คราวนี้เพื่อนเรามาเติมบ้าง item หรอ carry มัน เท่าที่ผมเคยทำคอนเทนต์ของเวเลสมานะคอนเทนต์อุ้ยทุยลิ้นไก่สั้นและคอนเทนต์ของเวเลสมาก็จะเป็นแบบสาย3เจาะแล้วก็พ่วงด้วยดาบแดงคราวนะคือ burst ชุดเดียวก็คือตายเลยนะครับอันนี้มันก็จะมีค้อนที่เข้ามาเราก็อาจจะเบี่ยงเบนไปที่2เจาะก็พอแล้วออกเป็นค้อนแล้วก็ตามด้วยดาบแดงนะครับเท่านี้ก็น่าจะแรงแล้ว อีกทีก็ตัวแทงครับเกือบครึ่งหลอดในช่วงต้นเกม ใครจะเล่นสายนี้ครับต้องแม่น แม่นเลยของอย่างผมว่างูปลาปลาตั้งแต่ต้นเกมแล้วงูปลาปลานะครับไม่แม่นเท่าไหร่ ไอพวกตัวใช้ skill play หรือว่าแบบไอพวกแม่นๆอะ skill shot อะโอ้โห ตาเข เพื่อนเลนสวยครับตอนนี้
桜餅が大好きでした。
อย่างเดียวเลยก็คือระวังเอรันดอร์ชอบมาปั๊มเลนเรานะครับ ไอ้ carry เวนตัวเนี้ยชอบมาปั๊มเลนเรา แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ อย่าให้ยอนเกิดจนเกินไปถึงแม้ว่าเราจะออกเป็นสาย damage นะครับ ผมว่าชิ้นสุดท้ายอ่ะ
しみったれた花火ですこと。
น่าจะออกเคียว เล่นเป็นสาย damage ออกเคียวครับให้เวเลสถือแบบ4 นาทีเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
เหมือน ดาบแดง patch นี้ก็จะได้ cooldown เพิ่มมา5ด้วยนะครับ แต่ก็ damage จะ drop ลง
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
<laughs> รู้อยู่นะ รู้อยู่นะ รู้ทรงไง สวนสะบัด ขอญาตนะครับ
この舞は
รู้มือ สวยๆครับเฮ้ยเกมนี้เพื่อนเราเล่นดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
Broken ตีไปชิ้นแรกครับ
กำลังถูกส่งออกไป
นี่บอกแค่ทุกคลิปเลย Broken มันจะแรงกับพวกที่ไม่ออกเกาะ พวก mage พวก carry นะครับ พวก mage พวก carry ไม่ออกเกาะเนี่ยโดน Broken หมดนะครับ
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
มันสวยอยู่นะ skin Dreamliner ของเอรันดอร์นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดดพลาดนี่คือเราตายครับ แม่งผลักได้ด้วยเหรอวะ ลองเป็นแฟลชที่โบสครับ เดี๋ยว cooldown ไวๆหน่อย แต่จริงๆอ่ะเราสะบัด buddy kit ลงหรือ buddy kit ได้หรือว่า passive ของเราเนี่ยคือ skill มันก็จะ cooldown ให้ไวอยู่แล้วนะครับ ถ้าสะบัดโดนเยอะๆนะ ไม่ถึงว่าเพื่อน แม่งผิวจริงๆว่ะเอราดอร์ โอ้โหกเอ้ยแล้วส่วนได้ตัวหนึ่งผมขอเลยครับตัวนี้ โอ้กระโดดเวนอมแล้วตามด้วย stun ของสลามนะฮะ เมื่อกี้แบบขอบจอสั่นกันเลยทีเดียว
ひな祭りの桜餅がこの舞は。
<laughs> เอา ไม่เคย skill ว่าวว่ะถ้าไม่ว่าวคือตายนะครับไม่ว่าวนี่คือตาย สวน สามารถ จับจ้วง
パーティーの余興ですわ。
มา โอ้ท่าวับสวยๆนะครับ ช่วย เล่น skin ฟรี เนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะครับ RoV มี skin แล้วแม่งน่าเล่นเนาะ
妖怪と契約しているからといって
มุรามาสะเลยแล้วกันนะครับ
น้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อันนี้มันก็จะเจาะเหมือนเวเรสอารมณ์คล้ายๆเราเล่นไอ้นี่เลยเพื่อนๆคือถ้าออกอย่างเงี้ยเหมือนเล่นหยานเลย เจาะมี passive จากดาบแดงด้วยนะครับมีจากมูรามาสาอีก หนึ่งโดดและ สะบัดอู้ อาจจะต้องมีดาบแดงครับเพื่อนๆถ้าสะบัดมีดาบแดงผมว่ายอมตายชุดเดียว แต่ด้วย patch นี้นะครับที่เราจะออกเป็นคอนเทนต์ค้อนนะ มันต้องออกค้อนก่อนนะครับสะบัดหลังสวยๆเว้ย พูดเลยว่า auto skill สวยๆ รวบได้เพื่อน ตามได้ สวย หลังจากนี้เราต้องออกค้อนก่อนนะครับเหมือนอารมณ์เราเล่นเอลสูแล้วกัน เมื่อกี้เราวัด damage แล้วนะเขาหายประมาณถ้าเลือดไม่ครบนะตอนนี้นะครับ ถ้าเลือดไม่ครบ เหลือประมาณ 80% เราสะบัดตาย เราสะบัดตายเลยนะตอนนี้เรายังไม่มีค้อนนะผมว่าถ้าค้อนมาก็อาจจะเพิ่มความแรงได้ในเรื่องของ skill เข้าไปอีก มาดีตรงนี้แหละ <laughs> สลาม เพื่อน ตายสะบัด สวย เมมเลยเจ้านี้เมมเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้คอเลยนะ แต่นั่นแหละฮะมันด้วยเรื่องของ ฮีโร่เราที่มันเป็นแวนนะครับเพื่อนเราเลยเกิด ยอนมันต้อง late game เลย มาค้อนอาจจะไม่ได้ออกดาบแดงมันน่าจะจบก่อน เป็น2เจาะกับดาบแดงแล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่2เจาะกับค้อน2เจาะกับค้อน ดูนู่นดูนี่อยู่มึนๆอยู่ สะบัดกระโดดออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโดนเกี่ยว ชอบแพทนี้นะฮะก็คือเราไม่ค่อยต้องกังวลเท่าไหร่นะเพราะว่าเราออกจากบ้านค่อนข้างไวนะครับสมมติว่าถ้าเลือดโลนะ แต่เลือดมันไม่เต็มผมค่อนข้างที่กังวลนิดนึงเพราะฝั่งตรงข้ามมันเริ่มแรงนะครับ ช่วยแบนแป๊บ ในทีมเราต้องมี carry นะครับ ขออนุญาตแล้วกันตุ้ม เนี่ยมันจะแรงด้วยผมว่าค้อนกับ ulti นี่ก็แรงแล้วนะ แรงด้วย skill นะครับ โอ้ยเอาแม่งยากกว่าเพื่อน
Defeated. Double kill.
โอ้ กูรอมึงขี้
Team has destroyed a tower.
จบเลยเพื่อน นี่ไงเจอค้อนกูสะบัดเจอค้อนกูสะบัดนั่นแหละฮะ โอ้โห เดี๋ยว ครั้งหน้าผมอาจจะลองเอาเป็นดาบแดงเสริมเข้ามาด้วยละกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็แบบชื่อท้ายมันต้องเป็นเคียว ถ้าเล่นเป็นสายนี้ผมว่า แผ่นนี้ต้องถือเคียวแต่ว่าออกค้อนตามเหมือนสูตรของเอลสูเลยที่เอลสูออกจอกเกาะมาปุ๊บค้อนแล้วก็ตามด้วยดาบแดงอะไรเงี้ยก็แรงแล้วนะครับนี่ยังไม่มีดาบแดงนะยังล่วงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเวเลสสายค้อน2เจาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ